สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆน้องๆมา เที่ยวชมซากุระเมืองไทยนะคะ ก็คือดอกพญาเสือโคร่ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ จะออกดอกในช่วงปลายเดือนธันวาถึงเดือนมกราคมค่ะ ซึ่งพญาเสือโคร่งภูลมโลนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่ตีเท่าไหร่นะคะ ภูลมโลอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ พื้นที่รอยต่อของ สาม จังหวัดเลยนะคะ จะมีทั้งพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และก็เลยค่ะ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ เมตรค่ะ การเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะคะ ต้องใช้บริการรถนักท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ เพื่อที่จะพาให้เราเข้ามาในพื้นที่ตามจุดต่างๆได้นะคะ แล้วก็ทำการถ่ายภาพตามพื้นที่แต่ละจุดนะคะ นอกจากจะเต็มไปด้วยดอกพญาเสือโคร่งแล้วนะคะ ยังเป็นจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งได้เช่นกันนะคะ แรกเริ่มจากที่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ที่พาเราเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ การปลูกต้นพญาเสือโคร่งเนี่ย เพื่อไม่ต้องการให้ชาวเขาเนี่ยลุกล้ำพื้นที่อุทยานค่ะ ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ได้ช่วยกันปลูก แล้วก็ดูแลนะคะ พร้อมกับทำการเกษตรไปด้วยในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ต้นพันธุ์พญาเสือโคร่งก็ได้มาจากทางเหนือทางเชียงใหม่นะคะ แล้วก็นำมาปลูก หลังจากนั้นไม่คาดคิดว่าเมื่อถึงเวลาที่ดอกพญาเสือโคร่งบานสะพรั่งพร้อมกันจะสวยงามขนาดนี้ และได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในช่วงฤดูหนาว อีกทั้งมีการส่งเสริมการปลูกต้นพญาเสือโคร่งอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนหนึ่งเพื่อทดแทนต้นที่หมดอายุขัยและเพื่อขยายพื้นที่การท่องเที่ยวต่อไปด้วยนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดฮิตมากๆในช่วงฤดูหนาวเลยค่ะ ด้วยที่การเดินทางเข้าในพื้นที่นะคะ เป็นทางค่อนข้างลาดชันนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ทางอุทยานด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวนำรถขึ้นไปค่ะ นักท่องเที่ยวจะต้องใช้บริการรถของกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนนะคะ พาขึ้นภูลมโลและสามารถขึ้นได้หลายๆเส้นทางด้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สาม เส้นทางค่ะ เส้นทางที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นบ้านร่องเกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ อย่างวันนี้พี่ตีก็มาทางเส้นทางนี้ค่ะ จุดที่สองก็จะเป็นรถท่องเที่ยวชุมชนที่อยู่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และจุดที่สามเนี่ยจะเป็นเส้นทางตรงกกสะทอนนะคะ อำเภอด่านซ้ายค่ะ เวลาในการบริการเนี่ยจะอยู่ที่ตีห้าถึงสี่โมงเย็นนะคะ บ้านร่องเกล้าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีรถบริการท่องเที่ยวภูลมโลนะคะ บ้านร่องเกล้าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ร่วมกับระหว่างคนไทยและชาวเขาเผ่าม้งค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นถ่ายภาพในหมู่บ้านได้แบบชิลๆเลยนะคะ แต่วันนี้เสียดายค่ะ พี่ตีมีเวลาไม่มากพอที่จะไปเก็บภาพให้กับเพื่อนๆน้องๆได้ชมนะคะ เสียดายมากค่ะ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดที่สามารถมองเห็นหมู่บ้านทั้งหมดได้บริเวณวัดป่าภูหินร่องเกล้า ซึ่งเป็นเนินเขาและเดินเท้าไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็จะพบภาพมุมสูงที่สามารถเก็บภาพและวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าพี่ตีจะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆน้องๆได้ชมกันค่ะ